ตัวร่วงลงมาพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ ช่วงนี้ราคาทองคำยังเป็นสิ่งที่หลายคนยังจับตากันอยู่นะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของราคาทองคำแนวโน้มกับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดค่ะ คุณฐิภาสวัสดีค่ะ
ค่ะดรทิพย์สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณฐิภาคะทองคำนี่หลายคนยังถามมันว่ามันยังจะไปต่อได้อีกไหมคะ
ค่ะโดยรวมเนี่ยทองคำหลังจากที่มีการประกาศในเรื่องของที่ทางเองได้มีมาตรการ คิว อี สามมานะคะเรามองว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นต่อเป็นไปได้ค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็โดยรวมเนี่ยจากสัปดาห์ที่แล้วขึ้นมาแล้วถึงประมาณหกสิบเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หลังวันที่ประกาศนะคะสัปดาห์นี้เองก็ยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อโดยที่กรอบในสัปดาห์นี้นะคะเรามองว่าอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะจุดด้านบนส่วนด้านล่างเนี่ยที่ระดับ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญถ้าเป็นเงินบาทบ้านเราก็คือกรอบในสัปดาห์นี้จะอยู่ที่ระหว่าง สองหมื่นหกพันสองร้อย
อืม
จนถึง สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำค่ะ
ค่ะและสำหรับตลาดนะคะที่มีการเพิ่มวงการลงทุนในเรื่องของญี่ปุ่นนะคะในเวลานี้นี่ส่งผลยังไงต่อตลาดของทองคำบ้างคะ
ค่ะก็ส่งผลบวกกับตลาดทองคำเล็กน้อยนะคะคือเมื่อวานนี้เนี่ยทางธนาคารกลางญี่ปุ่นได้มีการขยายวงเงินในการเข้าซื้อสินทรัพย์ประมาณสิบล้านล้านเยนก็คือคล้ายๆ
ค่ะ
คิว อี เหมือนกันก็คือเป็นการอัดฉีดเงินเข้าไปในสภาพคล่องนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เลยทำให้ตัวราคาทองคำเองเนี่ยมีการขึ้นไปทดสอบที่จุดระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์คือคือถ้ายิ่งมีเงินเพิ่มเข้ามาในระบบมากเท่าไหร่ก็ยิ่งส่งผลบวกกับตลาดของการลงทุน
อืม
และอย่างตัวกองทุนเอง เอส พี ดี อาร์ นะคะ
ค่ะ
วันอังคารเนี่ยก็ซื้อเพิ่มเกือบเกือบสองตันวันพุธก็ประมาณสองตันกว่าก็จะเห็นได้ว่าเป็นสัปดาห์ที่ห้าแล้วที่ซื้อติดต่อเพิ่มซื้อทองคำติดต่อเพิ่มขึ้นมาค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วอย่างในช่วงนี้นักลงทุนนี้คุณฐิภาจะให้คำแนะนำยังไงบ้างคะ
ค่ะโดยรวมนะคะแนะนำว่าถ้ามีการย่อตัวของราคาทองคำคือคือเรามองว่าช่วงนี้ราคาทองคำขึ้นมาค่อนข้างติดต่อต่อเนื่องกันหลายสัปดาห์แล้วนะคะอาจจะระวังแรงเทขายด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อืมค่ะ
โดยที่จุดระดับประมาณ สองหมื่นหกพันสองร้อย หรือใกล้ๆประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเหรียญ
อืมค่ะ
อาจจะมีการเทขายลงมาสักรอบหนึ่งเพื่อทำกำไรระยะสั้นแต่ภาพใหญ่ยังเป็นขาขึ้นนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าถ้าได้ถ้านักลงทุนได้เห็นการย่อตัวของราคาทองคำที่ระดับประมาณ สองหมื่นห้าพัน ต้นๆหรือต่ำกว่าระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยถือว่าเป็นจุดเข้าซื้อได้คือค่อยๆสะสมได้แล้วก็รอไปขายทำกำไรช่วงปลายปีค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะคะต้องมีการระวังเทการเทขายทำกำไรของทองคำที่วิ่งขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วค่ะวันนี้หมดเวลาของชั่วโมงทำกินแล้วค่ะดิฉันลุงทิพย์โชตินภาลัยพร้อมทีมงานทุกคนสวัสดีค่ะ